ตอนนี้เรามาอยู่กันใน อี พี สาม นะครับของซีรีส์นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Network Security การทดสอบประเมินช่องโหว่ในด้าน Security นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่สำคัญนะครับ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเนื้อหาในส่วนอื่นๆนะครับของซีรีส์นี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราจะได้พูดถึงความมั่นคงปลอดภัยของระบบเครือข่ายนะครับ ซึ่งเป็นจุดหลักเลยเวลาแฮกเกอร์เขาแฮกเข้ามาเขาก็ ส่วนใหญ่ก็จะผ่านมาทางเครือข่ายนี่แหละครับนะครับ แล้วก็ wireless and mobile security นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราใกล้ตัวมากนะครับ เรื่องของ mobile แล้วก็เรื่องของ wireless นะครับที่เราใช้กันอยู่นะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องของ security assessment and testing นะครับคือ มุมมองแล้วก็ประเด็นนะครับที่จำเป็นต้องรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบประเมิน และก็ทดสอบความปลอดภัยนะครับ โครงสร้างของ episode นี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสาม chapter ด้วยกันนะครับ chapter แรกเนี่ยเราจะเน้นเป็นเรื่องของ Network Security นะครับ เราจะได้พูดคุยกันนะครับในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงปลอดภัยในส่วนของเครือข่ายนะครับ ใน chapter ที่สองนะครับเราก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ wireless นะครับระบบไร้สายแล้วก็ mobile security นะครับคืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆนะครับและใน chapter สามนะครับเราก็จะคุยถึงเรื่องของ security assessment and testing นะครับก็คือการประเมินนะฮะด้านความมั่นคงปลอดภัย และก็การทดสอบระบบนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะพูดถึงเรื่องของการเจาะระบบนะครับ ก็อยู่ใน chapter สาม นี้เองนะครับ สิ่งที่เราจะไม่ได้เรียนนะครับใน episode นี้นะครับก็คือเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะ exploit ต่างๆ เพื่อเจาะระบบนะครับ ไม่ได้รวมอยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ และถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของระบบเครือข่ายกันครับ